อยากจะพูดเรื่องพระเจ้าให้คนอื่นฟังพูดอย่างไรดีนะครับเราอาจจะพูดไม่เก่งนะไม่ถนัดเราจะทำอย่างไรดีจริงๆแล้วเราแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกคนเนี่ยถนัดอย่างหนึ่งคือถนัดเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังสมมุติว่าเราเดินไปที่ถนนปรากฏว่ามีหมาตัวหนึ่งมันจะวิ่งมากัดเราวิ่งมาตกใจมากปรากฏว่ามันตกท่อซะก่อนมันก็เลยไม่กัดเราพอกลับมาบ้านแล้วก็เล่าให้ลูกฟังลูกรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่เดินไปเนี่ยหมามันก็จะมากัดปรากฏว่ามันตกท่อซะก่อนมันก็เลยกัดแม่ไม่ได้เธอรู้ไหมวันก่อนเมื่อวานซืนเนี่ยหมามันจะมากัดฉันมันวิ่งตกท่อซะก่อนมันก็เลยกัดฉันไม่ได้อย่างนี้ไม่ต้องพูดเก่งก็ได้ก็เล่าได้ใช่ไหมครับเรื่องของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันคือเราไม่ต้องไปพูดแบบว่าโอ้โหแบบลึกซึ้งลึกซึ้งก็ได้นะครับแต่ว่าเราเป็นพยานเพื่อพระเจ้าก็คือว่าพระเยซูทำอะไรกับเราเรามีประสบการณ์อะไรเราเห็นอะไรแล้วก็เล่าอันนั้นให้เขาฟังแล้วก็สิ่งนั้นแหละจะเป็นการหว่านเมล็ดพืชแห่งความเชื่อให้ในจิตใจของเขาผมชอบเรื่องหนึ่งในชีวิตของผมก็คือว่าตอนนั้นผมทำงานอยู่แถวปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมก็ไปทำงานพอไปทำงานวันนั้นโอ้โหมันต้องตอกบัตรด้วยไปสายโอ้โหเกือบจะไม่ทันแล้วผมก็อธิษฐานก็แต่พระเจ้าก็ไปทันด้วยเถอะปรากฏว่าตอกบัตรปิ้ง 8:30 พอดีเป๊ะ 8:30 พอดีเลยนะผมก็เข้ามาที่ทำงานผมเข้ามาที่ทำงานปุ๊บเก๋เนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งก็นั่งอยู่ที่นี่ผมก็บอกเก๋เนี่ยวันเนี้ยเราเกือบมาไม่ทันเลยเราอธิษฐานกับพระเจ้านะโอ้ตอกบัตรเป้งทันเวลาพอดีแล้วก็เดินไปเก๋ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะแล้วปรากฏว่าตอนเย็นวันนั้นเนี่ยมีพนักงานอีกคนหนึ่งเป็นพนักงานระดับล่างนะฮะก็เดินมาบอกว่าคุณสุรศักดิ์ ลูกของฉันเนี่ยไม่สบายป่วยหนักคุณสุรศักดิ์ช่วยอธิษฐานให้หน่อยสิเพราะว่าเห็นว่าคุณสุรศักดิ์เนี่ยอธิษฐานตอกบัตรยังทันเลยก็เลยอธิษฐานเผื่อลูกฉันด้วยประเด็นสำคัญก็คือว่าเห็นไหมก็แค่สมมติผมเป็นคนคนหนึ่งผมบอกว่าเฮ้ยเก๋วันนี้เกือบจะตอกบัตรไม่ทันเลยแต่ดีจังเลยโชคดีจังตอกบัตรทันมันก็จบแล้วใช่ไหมแต่ว่าแทนที่อย่างนั้นผมก็บอกความจริงไงว่าที่ตอกบัตรทันเนี่ยเพราะผมอธิษฐานต่อพระเยซูสรุปว่าถ้าเราเมากับเพื่อนได้คุยกับเพื่อนได้อย่างนั้นเราเป็นพยานเพื่อพระเจ้าได้แน่นอนเพียงแค่บอกความจริงว่าพระเจ้าทำอะไรกับเราแต่กรุณาอย่าแต่งแต้มสีสันนะคือขับรถมาหลบหมาได้ตัวหนึ่งโอ้โหขับรถมาหลบสิบล้อตีลังกาสามตลบปลอดภัยอย่างเงี้ยไม่ต้องช่วยพระเยซูฮะไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่พระองค์ทำกับเรายังไงแล้วก็เล่าให้เขาฟังแบบนั้นนะครับแต่งั้นไม่ยากเลยครับก็แค่เล่าว่าเราเจออะไรแล้วเราก็เล่าให้เขาฟังว่าพระเยซูทำอะไรกับเราแล้วการที่เขาได้ยินเนี่ยเหมือนกับน้องคนนั้นเนาะที่ได้ยินผมคุยกับเก๋เมล็ดพืชแห่งความเชื่อถูกหว่านในใจของเขาแล้วก็มันก็จะงอกงามในเวลาที่เหมาะสมเองครับ